วันนี้หยิบ BBL มาย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ กำไร คิว สอง นะผมไปดูตัวเลขจาก Bloomberg Consensus มาแล้วนะครับ ตลาดตอนนี้คืออาจจะยังไม่ได้มีคาดออกมาเยอะนะเรียกว่าเป็นตัวเลขแบบเบื้องต้นแล้วกันนะ ตลาดมองกำไร คิว สอง ของ BBL เนี่ยโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเข้าใจว่าปีที่แล้วน่าจะฐานต่ำช่วง คิว สอง นะครับเลยเห็นการโตแรงระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่า ยังรักษาโมเมนตัมกำไร คิว หนึ่ง ที่ออกมาดีกว่าคาดแล้วก็แข็งแรงได้นะครับดอกเบี้ยนะครับที่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะแบงก์ชาติยังส่งสัญญาณว่าอาจจะยังต้องขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นบวกกับ BBL แล้วก็ตัวพอร์ตส่วนใหญ่ที่เป็นสินเชื่อที่ปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยเป็นลอยตัวนะครับความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพหนี้ เอ็น พี แอล เนี่ย ไม่ได้น่าเป็นห่วงนะครับเหมือนกับแบงก์ที่มีลูกค้าเป็นรายย่อยเยอะหรือว่า เอส เอ่อ หรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของทิศทางผลการงานเนี่ยคิดว่าน่าจะแข็งแรง solid ตลอดทั้งปีนะครับส่วน valuation นะฮะกลุ่มแบงก์เนี่ยถ้าเอาภาพรวมของกลุ่มก่อนยังเป็นกลุ่มที่เทรดต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ในอดีตนะครับค่อนข้างเยอะนะในแง่ของ P-book นะครับเอ่อในอดีตเทรดเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดแปด เท่า หนึ่ง เท่านะครับตอนนี้เนี่ย กลุ่มแบงก์เทรดกันแค่ประมาณ จุดหก จุดเจ็ด นะครับแล้วก็ BBL เองเนี่ยก็เทรดแค่ประมาณ จุดหก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเรียกว่า มี discount ในแง่ valuation เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับระดับที่เทรด ศูนย์จุดหก เนี่ยปกติจะต้องมีวิกฤตเท่านั้นนะถึงจะเทรดที่ price to book ต่ำขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย valuation มี discount ค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่า มอง มองมองแบร์หรือมองเผื่อทางด้านลบเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วในขณะที่กำไรปีนี้เนี่ยคาดการณ์กันที่ประมาณสัก สามจุดสี่ หมื่นล้านก็โต สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อกำไรของ BBL ไตรมาสหนึ่งก็ต้องมีประมาณสักแถวๆ เก้าพัน ล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สามจุดสี่ หมื่นล้านผมคิดว่าไม่ไม่ได้ดู สูงเกินไปนะไตรมาสละ แปดถึงเก้าพัน ล้านเนี่ยก็ได้ประมาณ สามหมื่นสี่พัน พอดีก็เลยหยิบ BBL มาเป็นหุ้นแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวราคาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ยังสามารถรักษาโมเมนตัมเชิงบวกได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยืนแนวรับแข็งๆเลยเนี่ยบริเวณแถวสักหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทได้ค่อนข้างดีนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบ บริเวณไฮเดิมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหกบวกลบได้นะครับส่วนราคาเป้าหมายตลาดทำไว้หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทก็ยังมีอัพไซด์อยู่นะวันนี้หยิบ BBL มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ